ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ 12 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับณตอนนี้กลุ่มของเกลเมลี่ก็กำลังปะทะอยู่กับกองกำลังของวีรชน และคีบาเขาจึงได้นึกย้อนกลับไป เขาเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าวันไหนเวลาไหน แต่ว่าอาจารย์อาซาเซลก็เคยบอกกับเขาเอาไว้ว่า หากว่ามีใครสักคนในปีศาจรุ่นเยาว์สมัยนี้ นับรวมกับกลุ่มของลีอัสด้วยนะ ที่จะสามารถต่อสู้กับอิเซ และพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ เป็นคู่แข่งได้ตลอดเวลาจวบจนภายภาคหน้าได้ ฉันจะเห็นแต่คนคนนี้เท่านั้น ไซออสบานเขาเป็นผู้ชายที่เกือบจะโค่นล้มอิเซในหมวดของทูฟีนได้ แถมทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวก็มักจะมีสิงโตขนาดยักษ์และกูรัสอยู่เคียงข้างกายเขาเสมอ และเขาเองค่อยๆย่างก้าวออกมายังข้างหน้าด้วยท่าทีเหมือนกับในยามปกติ แล้วพูดเพียงแค่คำวาจาที่ยังเอ่ยแบบสั้นๆ แต่ก็ได้ใจความเหมือนเคย จะไปละนะไซออสบานได้ถอดเสื้อออกมาพร้อมเผยให้เห็นเรือนร่างกายของเขาอันแสนงดงาม ที่เกิดมาจากด้วยความมุ่งมานะการฝึกฝนด้วยความหมั่นเพียรมาอย่างยาวนาน ภาพนั้นเหมือนกับว่ามีแสงสว่างของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ได้เจิดจรัสออกมา และทอประกายออกมาตามส่วนต่างๆของร่างกายของเขา และไซออสได้พูดอีกว่า ไอ้พวกแกจอมมารยุคเก่า ฉันเก็บกวาดพวกมันไปหมดแล้ว พอเก็บไอ้ตัวสุดท้ายได้ก็ได้เผอิญเดี๋ยวมามองเห็นเจ้ามังกรตัวสีดำหมายถึงตัวซาจิ เคนจิโร่อยู่จากที่ไกลๆลิบๆขึ้นมา ฉันเองก็เคยดูหมอนี่ในเทปบันทึกภาพการแข่งขันเรตติ้งเกมก็เลยจำได้ และฉันเองก็คิดว่าเจ้าหมอนี่ก็คงจะกำลังซัดอยู่กับศัตรูอย่างมันหยดติ๋งอยู่เลยล่ะ ในขณะที่พูดอย่างนั้นเซออสบานก็ได้จ้องมองไปที่เฮลคิวลิส และเฮลคิวลิสก็จ้องมองกลับมาราวกับว่าจ้องมองแสงสปอตไลท์แห่งการต่อสู้กำลังฉายลงมา และเขาได้พูดออกมาว่าผู้สืบทอดตระกูลบานคนต่อไป อย่างนั้นหรอกหรือฉันเองก็รู้จักแกนะผู้สืบทอดที่ไร้พรสวรรค์ที่เกิดมาโดยปราศจากพลังธาตุวินาศฉันได้ยินมาว่าแกไม่ใช้อย่างอื่นต่อสู้เลย นอกจากร่างกายของตนเอง ทั้งที่ตนเองนั้นก็เป็นปีศาจแท้ๆว่าฮ่าฮ่าฉันเองก็เพิ่งจะเคยได้พบเจอกับปีศาจแบบแกเป็นครั้งแรกนี่แหละ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นเซออสบานก็ไม่ได้หลงไหลในการยั่วยุของเฮลคิวลิสแต่นี่มันก็เป็นเพียงแค่การสบประมาทเล็กน้อยเท่านั้น เทียบไม่ได้เลยกับครึ่งหนึ่งของคนที่ดูถูกเหยียดหยามเขาที่เคยได้เจอมาก่อนทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยด้วยซ้ำและไซออสบานได้พูดออกมาว่านายเองเหรอที่เป็นผู้สืบทอด จิตวิญญาณของเฮลคิวลิสเมื่อได้ยินเช่นนั้นเฮลคิวลิสก็ตอบว่าใช่อย่างที่ว่านั่นแหละไซออสบาน แต่ไซออสบานก็ได้พูดในเชิงปฏิเสธที่จะยอมรับ ในระหว่างที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆไซออสบานก็พูดอีกว่าดูเหมือนว่าฉันต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายเข้าใจผิด คนที่ไม่สามารถเข้าใจถึงความอ่อนแอของตนเองได้อย่างนายนาไม่อาจกลายเป็นวีรชนได้หรอกนะ พอได้ยินเข้าอย่างนั้นแล้วเฮลคิวเลสเองก็ได้เปลี่ยนสีหน้า ดูเหมือนว่าความมั่นใจของตนเองของตัวเขาจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมซะอีก เมื่อได้ยินคำพูดนั้นเข้าไปเฮลคิวเลสจึงได้ตอบมาว่าเฮ้อฉันได้ยินมาว่าแมตช์ที่นายได้ดวลกับจักรพรรดิมังกรแดงน่ะนายเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำไปนี่ ถ้าปีศาจคือผู้ที่สามารถใช้พลังปีศาจและเป็นรูปร่างต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาจากพลังปีศาจแล้ว อย่างปรากฏการณ์อื่นๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยพลังปีศาจอีก ถ้าอย่างนั้นเราจะยังคงเรียกตัวนายเอง และจักรพรรดิมังกรแดงว่าเป็นปีศาจได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าเฮอร์คิวลิสจะยั่วยุออกมามากแค่ไหน จิตใจของไซออสบานก็ยังคงดูเหมือนว่าจะไม่ถูกคำพูดเหล่านั้นสั่นคลอนเลยสักนิดเดียว แต่เฮอร์คิวลิสก็ยังคงพูดต่อไป ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่ามาว่าเซเคเกียราชสีห์เนี่ย ครั้งหนึ่งก็เคยพ่ายแพ้ให้กับเวลาชนฮิลคิวลิสตัวจริง ช่างเป็นเรื่องตลกซะจริงๆนะ ที่เซเคเกียนั่นได้หวนกลับคืนมาเจอกับฉัน ถ้านายได้ใช้ไอ้เจ้านั่นกับฉันแล้วก็ นายไม่มีทางชนะได้หรอก รู้ตัวบ้างไหม พอได้ยินดังนั้นไซออสบานก็ตอบกลับไปสั้นๆ เพียงแค่ประโยคเดียวว่า ไม่ใช่ก็ได้ พอได้ฟังคำตอบแบบกำกวมเฮลคิวเลสจึงได้เปล่งเสียงออกมาว่าฮะแกว่าอะไรนะ เฮลคิวเลสก็ตกใจกับคำพูดของไซออสบาน และไซออสจึงได้พูดต่อออกมาว่า การต่อสู้นี้ฉันจะไม่ใช้อาภรณ์ราชสีห์กับคนอย่างนาย เพราะไม่ว่าฉันจะดูยังไงจากสายตาของฉันระดับพลังของนายมันก็ไม่สามารถเทียบเคียงกับพลังของจักรพรรดิมังกรแดงได้เลยแม้แต่น้อยด้วยซ้ำพอไซออสบานได้ประกาศอย่างนั้นออกไป ตัวของฮิวเคเลียจะได้หัวเราะดังลั่น ฮ่าฮ่า นี่ฉันคงไม่ต้องใช้เซเคเกียร์ต่อสู้เลยด้วยซ้ำละมั้งเนี่ย แต่นายคิดจะใช้แค่ปานอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีทางเอาชนะเซเคเกียร์ของฉันได้หรอกนะ พอได้พูดจบแล้วเฮลคิวเลสจึงได้กระโดดเข้ามา ที่บริเวณกำปั้นของเขาเองก็มีออร่าที่ดูจะอันตรายอย่างยิ่งปกคลุมอยู่ เขาได้ใช้มือทั้งสองข้างนั้นจับเกาะติดเข้ากับแขนของไซออสบาน แล้วออร่านั้นก็ได้ระเบิดออกมาเพื่อเปลี่ยนการเปิดฉากการเริ่มต้นในการโจมตี ทันทีที่เกิดการระเบิดขึ้นเซเคเกียของฮิลเคลิสก็ได้ช่วยเหลือถีบร่างกายของเขาให้ลอยหนีออกมาห่างจากแรงระเบิด แต่ว่าไซออสบานก็ยังคงพูดออกมาราวกับว่าไม่สะทกสะท้านอะไรกับแรงระเบิดนั้นเลย แค่นี้เองเหรอ แล้วไงต่อล่ะ การระเบิดเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ทำให้เขาเกิดบาดแผลใด ๆ หรือว่าแม้แต่จะทำให้เลือดหยดออกมาสักหยดเดียวก็ไม่มีเลยด้วยซ้ำ พอได้เห็นดังนั้นแล้วฮิลเคลิสเองก็ชักจะเริ่มไม่สบอารมณ์แล้วด้วย เขาเองก็เริ่มเพิ่มปริมาณพลังออร่าเอาไว้ที่ฝ่ามือของตนเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วกล่าวออกมาว่าเฮ้อเฮ้อนายยังจะพูดแบบนั้นได้อีกนานแค่ไหนกันนะ งั้นมาลองแบบนี้กันหน่อยเป็นไง หลังจากที่กล่าวจบแล้วเฮลคิวเลสก็ซัดกำปั้นของตนเองลงไปยังพื้นถนน ทันใดนั้นพื้นถนนเองก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วเกิดการระเบิดออกมา พลังระเบิดนั้นก็ได้พุ่งขึ้นมาเข้ามาอัดเข้ากับร่างกายของไซออสบานอย่างจัง ทั้งควันผงทรายและเถ้าธุลีต่างก็กระจัดกระจายคุ้มปลิววนไปทั่วปกคลุมรัศมีบริเวณโดยรอบเต็มไปหมดเลย ถนนทั้งสองคนยืนอยู่นั้น ในตอนนี้มันได้แปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเศษซากที่แตกละเอียดไม่มีชิ้นดีไปแล้ว ทันใดนั้นเฮลคิวลิสจึงได้หัวเราะดังลั่นท่ามกลางเศษซากของถนนเหล่านั้น ฮ่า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 เห็นหรือยังล่ะ สงสัยหมอนี่มันจะตายคาที่ โดยที่ยังไม่ทันจะได้ขยับตัวเลยด้วยซ้ำเรามั้งเนี่ย ปีศาจที่ใช้พลังปีศาจไม่ได้มันก็ได้แค่นี้ละวะ กับอีกแค่ทักษะการต่อสู้อย่างเดียว มันจะ แต่เฮลคิวลิสก็พูดออกมาได้แค่นี้ก่อนที่เขาจะหยุดลง และสีหน้าของเขาเองก็พาเปลี่ยนเป็นการแสดงออกด้วยท่าทีที่ตกใจแทน เพราะว่ามีสภาพของผู้ชายคนหนึ่งได้ยืนอยู่ท่ามกลางเศษซากของถนนเช่นเดียวกันกับตัวเขา เขาไม่เป็นอะไรเลยไซออสบานร่างกายของเขาบัดนี้ก็ยังคงไม่ปรากฏบาดแผลใดๆ แม้แต่รอยขีดข่วนก็ตาม เลือดที่ไหลออกมาสักหยดเดียวก็ไม่มี และมันก็ยังคงยืนอยู่ในท่าเดิมเหมือนเดิม เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีการโจมตีอะไรเลย เมื่อบรรยากาศได้สงบลงแล้วไซออสบานได้พูดออกมาว่าเฮ้อได้แค่นี้เองเหรอไซออสบานได้พูดออกมาด้วยความสงสัย ส่วนเฮลคิวลิสเองเขาได้รีบกระโดดถอยหลังออกไป เมื่อเขาได้สังเกตเห็นปริมาณของออร่าของไซออสบาน แต่เขาก็ยังคงไม่ทำการลดการเฝ้าระวังของเขาลงแม้แต่น้อย และเฮลคิวลิสจึงได้พูดออกมาว่า อย่ามาดูถูกฉันนักนะเว้ย ไอ้ปีศาจชั้นต่ำ ถึงแม้ว่าจะพูดแบบนั้น แต่เขาเองก็คงจะสูญเสียความมั่นใจไปมากพอดู ทันใดนั้นไซออสบานก็ได้เริ่มก้าวออกไปยังข้างหน้าเพื่อเดินไปหาเฮลคิวลิสในขณะที่เขาได้เดินเข้าไปใกล้ไซออสบานก็เริ่มเขียนพลังปราณของตนเองออกมา ในขณะที่ก้าวเข้าไปหาเฮลคิวลิสทีละนิดทีละก้าว ฉันว่าเท่านี้ก็คงจะพอทมถืนแล้วเหล่ามัง เพราะได้ยินมาว่านายก็เป็นผู้สืบทอดจิตวิญญาณของวีรชนเฮลคิวลิส ก็เลยทำให้ตัวฉันได้คาดหวังในตัวนายเอาไว้มากเกินไปหน่อย เฮลคิวลิสเองก็ตั้งท่ายื่นมือขึ้น เพื่อเป็นการโจมตี แต่ว่าทันใดนั้นไซออสบานก็ได้หายไปจากตรงหน้าเขาแล้ว เร็วมาก แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้โผล่มาอยู่ตรงหน้าของเฮลคิวลิสแม้แต่คีบะเองก็ยังต้องทึ่งกับความเร็วของเทคนิคของไซออสบาน ไซออสบานได้พูดออกมาว่า ตาฉันบ้างล่ะนะ หลังจากพูดจบก็ได้มีเสียงระเบิดดังตุ้มเกิดขึ้น หมัดที่ทรงพลังและรวดเร็วได้แม่นยำซัดเข้าไปที่หน้าท้องของเฮลคิวลิสเข้าอย่างจัง ร่างกายของเฮลคิวลิสได้ปลิวไปตามแรงกระแทก แรงปะทะนั้นทำให้เขาต้องไปชนกับสิ่งปลูกสร้างบริเวณด้านหลังของเขาจนถล่มลงมาเป็นแถบๆ คีบะที่เฝ้ามองการต่อสู้ของผู้ชายทั้งสองคน เขาเองก็ตกใจ เพราะว่าถูกซัดเข้าอย่างเต็มแรงด้วยพลังมหาศาลโดยที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว ตอนนี้ในหัวของเขาก็คงจะมึนงงไปหมด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาแล้ว ตามมาด้วยความรู้สึกเจ็บปวดอย่างทรมานอย่างท่วมท้น ตามมาอย่างไม่รอช้าได้ถาโถมเข้าสู่ร่างกายของเฮลเคลิส เขาได้ทรุดตัวลงไปกับพื้น อยู่ในท่าคุกเข่าพร้อมกับใช้มือของตนเองไปจับที่บริเวณที่ถูกโจมตีณที่ท้องของตนเอง ที่ปากของเขาเองก็ได้มีเลือดกระอักออกมาอยู่เป็นกองเลยจนแดงฉานเต็มไปหมดกับพื้น การโจมตีเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะส่งผลให้เขาได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสอย่างแรง แน่นอนดูเหมือนว่าจะบาดเจ็บมากจนไม่แม้แต่จะมีเรี่ยวแรงมากพอที่จะพูดจาดูถูกออกมาอีกครั้งหนึ่งได้แน่ ทำไมตัวของคีบะถึงได้รู้น่ะเหรอก็เพราะว่าตัวของเขาก็เคยโดนหมัดนั้นซัดเข้ามาแล้ว ในตอนการแข่งขันเรตติ้งเกมที่เจอกับศึกกับไซออส แต่ว่าหมัดในคราวนี้ไม่เหมือนกับก่อนที่เขาได้เจอก่อนหน้านี้แน่ๆ เพราะว่าคราวนี้หมัดของไซออสบานก็ดูเหมือนว่าจะเล็งเข้าไปที่จุดตายอย่างแม่นยำ และคราวก่อนที่เคยเจอกับฮิวเคลิสที่เกียวโต เวทมนต์อันทรงพลังของลอดไวซังในคราวก่อนก็เล็งไปที่จุดตายก็ยังไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับฮิวเคลิสได้มากเท่านี้เลย แต่ว่าหมัดของไซออสบานเพียงแค่หมัดเดียวกลับทำได้ถึงขนาดนี้เชียว ทันใดนั้นไซออสบานได้พูดขึ้นมาพร้อมกับก้มหน้าลงไปมองดูฮิวเคลิสเป็นอะไรไปนั่นก็แค่หมัดเปล่าๆธรรมดานั่นเองนะจักรพรรดิมังกรแดงที่แกเพิ่งจะสบประมาทไปน่ะเขาเองก็โดนหมัดแบบเดียวกันนี้เข้าไปเหมือนกันกับแก เขายังไม่สะทกสะท้านเลยนะรู้ไหม เฮ้ย พอได้ยินดังนั้นเฮลเคลิสจึงได้หัวเราะออกมาด้วยน้ำเสียงที่น่าขนลุกพร้อมกับลุกขึ้นมาอีกครั้ง ท่าทางของผู้ชายคนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะกำลังโกรธมากเลยทีเดียว อย่ามากำแหงให้มากเลยนะเว้ย น้อยไอ้ปีศาจทั้งที่แกไม่มีพลังปีศาจอะไรเลยแท้ๆ แกยังไม่ทันจะได้ใช้พลังของเซเคเกียลงไปในหมัดนั้นเลย หลังจากได้กล่าวเช่นนั้น ร่างกายของเฮลเคเลสจึงได้ขยายใหญ่โตขึ้น มีแสงสว่างห้อมล้อมร่างกายของเขาราวกับว่าเป็นบิสไซที่กำลังถูกยิงออกมา นี่คือโหมดมาลัดเบเกอร์ของเขาเสนา และเขาเองก็เคยยิงบิสไซออกมาถล่มเมื่อตอนต่อสู้ในเกียวโต จนทำเอาคุณลอดไว้เองก็ลำบากอยู่พอตัวเลย ในตอนนี้ทั่วทุกส่วนของร่างกายของเฮลเคเลสได้กลายเป็นอาวุธมหาปาลัยที่มีพลังอำนาจในการทำลายล้างไปแล้ว และเฮลคิวลิสจึงได้กล่าวออกมาว่า อย่างแกน่ะไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกเว้ยเพราะเสียงตะโกนที่เหมือนกับเป็นคำประกาศนั้นได้สิ้นสุดลง เขาเองจึงได้ปล่อยบิสไซออกมา จากรอบทิศทางที่หมายจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในรัศมีโจมตีนี้ให้ไม่เหลือแม้แต่ซากขืนไม่หลบแล้วก็มีอันตรายแน่ๆ ในจังหวะนั้นพวกคีบากำลังจับจ้องจังหวะเพื่อที่จะหลบหลีก วิสัยลูกอื่นๆนั้นได้พุ่งเข้ามาทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า รอบทิศทางนั้นทั้งถนนและอาคารสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็ถูกมิสไซล์เหล่านี้บดขยี้จนกลายเป็นซากปรักหักพัง และมิสไซล์ลูกหนึ่งนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่ตัวของไซออสบานในตอนนั้นไซออสบานก็ได้ทำท่ามึนงง หือพร้อมกับการระเบิดดังตุ้มขึ้นไซออสบานเขาไม่ได้ทำการหลบหรือแม้แต่มีท่าทีว่าจะหลบมิสไซล์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเซคิเกียที่กำลังมุ่งหน้ามายังที่เขาอยู่จริงอยู่ที่ไซออสไม่หลบแต่เขาเองก็กลับใช้กำปั้นของตนเองชกเข้าไปที่มิสไซล์ที่พุ่งเข้ามาหาตนเองแทน เมื่อคีบาได้เห็นเช่นนั้นแล้วเขาได้คิดในใจว่าตกลงแล้วกำปั้นนั้นมันคืออะไรกันแน่ละเนี่ยเขาได้ใช้กำปั้นนั้นซัดเข้าไปที่มิสไซล์ให้หันกลับไปยังทิศทางอื่นแทน กี่ครั้งกันแล้วนะที่กำปั้นของผู้ชายคนนี้สร้างความตกตะลึงให้แก่ตัวฉันครั้งแล้วครั้งเล่ามาโดยตลอดกำปั้นของผู้ชายที่สุดยอดคิงที่จะได้ขึ้นไปเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไปมิสไซล์ลูกแล้วลูกเล่าที่มุ่งตรงมาหาเขาก็ถูกกำปั้นนั้นซัดเข้าลูกแล้วลูกเล่ามิสไซล์พวกนั้นก็กระเด็นกระดอนกลับไปตกอยู่ข้างๆมิสไซล์บางลูกเองก็กลิ้งตกลงไปตามพื้นถนนบ้างแต่ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นมีมิสไซล์หนึ่งลูกได้บินออกเหนือเป้าหมายมุ่งตรงไปยังทางที่พวกเด็กๆอยู่แน่นอนขืนเป็นแบบนี้ต่อไปจะต้องโดนพวกเด็กๆแน่แต่ทันใดนั้นความวิตกกังวลของคีบะก็หมดลงเพราะว่าพี่สาวลอดไว้ได้ยืนขวางทางมิสไซล์เอาไว้ณเบื้องหน้าของพวกเด็กๆแล้วจัดการกับมิสไซล์ลูกนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าของเธอก็คือวงแหวนเวทมนต์ป้องกันเวทมนต์ของเธอนั้นในตอนที่ใช้ต่อสู้ที่เกียวโตเมื่อรับการโจมตีของมิสไซล์โล่เวทมนต์นั้นก็แตกสลายในทันทีแต่ว่าในคราวนี้มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนั้นแล้วเพราะว่าเวทมนต์ของพี่สาวลอดไว้ซังในตอนนี้มันดูทรงพลังกว่าก่อนหน้านั้นมาก และลอดไว้จึงได้พูดออกมาว่านี่คือเวทมนต์ป้องกันใหม่ที่ฉันได้มาเพราะตำแหน่งของฉันก็คือลูกเพราะงั้นฉันก็เลยต้องเป็นเลิศในการป้องกันให้ได้มากที่สุดพอสมควรที่ให้สมกับเป็นโลกและฉันเองก็กลับไปที่บ้านเกิดของฉันได้เรียนรู้เวทมนต์ป้องกันแบบต่างๆมามากมาย จนในตอนนี้ฉันมีเวทมนต์ป้องกันและเวทมนต์โจมตีเพิ่มขึ้นมากมายกว่าแต่ก่อนเยอะเลยตอนนี้น่ะฉันก็สามารถป้องกันการโจมตีของบาลาสเบเกอร์ที่ทรงพลังได้อย่างดีเลยล่ะ เฮลคิวลิสบาลาสเบเกอร์ของแกน่ะมันใช้กับฉันไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วคอยดูให้ดีล่ะเวทมนต์นี้น่ะเพียงแค่ทำการร่ายเวทมนต์เพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถรับการโจมตีของนายได้ถึง10 ครั้งดูให้ดีล่ะเหตุผลที่ลอดไว้ได้กลับไปยังวันฮาร่าก็เพราะที่อยากจะเพิ่มพลังให้กับตนเองในฐานะของโลกให้ได้มากยิ่งขึ้น เธอเองก็เพิ่มพลังให้กับพลังเวทมนต์สายป้องกันของตนเองให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น เมื่อคีบาได้เห็นเช่นนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าตอนนี้กลุ่มเกมเมอรี่ของพวกเราได้ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วสินะอิเซ ดูเหมือนว่าผมจะมีความสุขเหลือเกินที่ได้เห็นเหล่าพวกพ้องของพวกเรา ค่อยๆเก่งกล้าขึ้นมาเรื่อยๆในขณะที่คีบะกำลังคิดอยู่นั้นเขาเองก็ได้สังเกตพวกเด็กๆเหล่าเด็กๆบนรถบัสได้ตะโกนออกมาว่าคุณสิงโตพยายามเข้านะครับพยายามเข้านะครับอย่าแพ้นะ เสียงเชียร์นั้นได้ส่งไปให้กับไซออสบานที่ตอนนี้กำลังต่อสู้อยู่กับเฮลคิวลิสแต่ว่าไซออสบานก็กล่าวทำหน้าประหลาดใจเพราะว่าไม่คาดคิดเลยว่าตนเองจะได้รับเสียงเชียร์จากพวกเด็กๆเลยที่พวกเด็กๆรู้จักเขาได้ก็เพราะว่าแมตช์ที่เขาได้เจอกับอิเซนั่นเองทันใดนั้นไซออสบานจึงได้หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขว้าฮ่าฮ่าในขณะเดียวกันนั้นก็ดูเหมือนว่าพลังของไซออสบานก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วและเขาได้กล่าวออกมาว่าเด็กๆพวกนั้นก็บอกกับฉันว่าพยายามเข้าล่ะกับอย่าแพ้ด้วยแฮรู้สึกไม่เลวเลยล่ะที่เด็กๆพวกนั้นคอยส่งเสียงเชียร์ให้แบบนี้ ว่าไหมเฮียโรอิเซ ทั้งเรี่ยวแรงและพลังที่นายได้ใช้ต่อยผู้คนในศึกต่างๆที่ผ่านมาก็ได้รับมาจากพวกเด็กๆแบบนี้เหมือนกันงั้นเหรอ ได้ลองเป็นแบบนี้ดูดูเหมือนว่านายจะไม่มีโอกาสชนะเลยแม้แต่นิดเดียวล่ะนะพ่อหนุ่มวีรชนฮิลคิวลิสเมื่อฮิลคิวลิสได้ยินเช่นนั้นเขาจึงได้พูดออกมาว่าอย่ามาทำเป็นพยองได้ใจนะโฟ้ยกับอีแค่เด็กๆส่งเสียงเชียร์ให้หน่อยเลยไอ้คิงปัญญานิ่มหลังจากได้กล่าวเช่นนั้นทันใดนั้นกำปั้นอันทรงพลังก็ได้เข้าปะทะไปที่ตรงกลางใบหน้าของฮิลคิวลิสอย่างจัง ในขณะที่เขาก็กำลังทำการคุกเข่าอยู่แต่สุดท้ายก็ต้องกลิ้งลงไปกับพื้นใบหน้าของเขาในตอนนี้ไม่ว่าส่วนไหนก็มีเลือดไหลทะลักออกมาอยู่เต็มไปหมดเลยเฮลคิวลิสได้พูดออกมาว่าหมัดนั่นมันอะไรกันนา ทุกครั้งที่เขาโดนสุดยอดคิงต่อยเข้าไปดูเหมือนว่าความกลัวจะเริ่มเข้ามาปกคลุมร่างกายของเฮลคิวลิสความกลัวของเขาจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนหมัดที่โดนราวกับว่าหมัดนั้นนอกจากจะโดนร่างกายของเขาแล้วก็ยังคงทะลุทะลวงไปโดนร่างแห่งจิตวิญญาณของเขาลงไปยังพื้นฐานของวิญญาณเลยด้วยซ้ำรอยหมัดของไซออสบานั้นบางทีก็คงจะกลายเป็นตาประทับเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเฮลคิวลิสจนเกิดรอยบาดแผลเลยทีเดียวและไซออสบานจึงได้พูดออกมาว่าคนที่แม้แต่เสียงเชียร์ของพวกเด็กๆก็ยังไม่เคยจะได้รับนามันก็ไม่อาจเรียกตนเองได้ว่าเป็นวีรชนหรอกนะไซออสบานได้จ้องมองลงไปที่เฮลคิวลิสในขณะที่แรงกดดันก็ค่อยๆทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเฮลคิวลิสในตอนนี้สภาพของเขาก็ดูเหมือนว่าจะมีแต่ความสิ้นหวังและน่าเวทนาตอนนี้เขาก็คงจะรู้แล้วว่าจะด้านความแข็งแกร่งของร่างกายหรือแม้แต่จิตใจก็ไม่อาจจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าได้เลยแต่ทันใดนั้นเขาเองก็ได้คว้าอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าของเขา มันคือเข็มฉีดยา รูปร่างแบบปิ่นที่เป็นเหมือนกับขวดน้ำตาฟีนิกซ์ คาออสเบรกสิ่งเดียวที่สามารถพลิกสถานการณ์การต่อสู้ในครั้งนี้ได้ ถ้าเขาได้ใช้มันไปแล้วก็ไม่นะไซออสจะต้องรีบจัดการกับเขาเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นแล้วก็ถ้าเขาได้ใช้มันแล้วก็พลังของเขาจะเพิ่มขึ้น ถ้าตัวของเฮลคิวลิสอยู่ในหมวดมารัสเบเกอร์ที่ข้ามขีดจำกัดแล้วก็สถานที่แถวนี้ก็คงจะราบเป็นนาบกอง ได้สูญสิ้นไปหมดแน่ พวกคีบาที่เคยเห็นซิกฟีดได้ใช้พลังของสิ่งนั้นแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้เลย ถ้าหากว่าเฮลคิวลิสได้ใช้น้ำตาฟินิกซ์เทียม เข้าไปในหมวดของคาออสเบรกได้แล้วก็ พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนกัน ในขณะที่คีบากำลังกังวลอยู่นั้น ในตอนนั้นฮิลคิวลิสได้พูดออกมาว่าน้อยแน่แก พอได้สะสมแบบนั้นออกมาฮิลคิวลิสจึงได้นำเข็มฉีดยาไปจ่อไว้ที่คอของตนเองกำลังทำท่าเหมือนกับว่าจะฉีดมันเข้าไป แต่ทันใดนั้นเองเขาจึงได้ชะงักมัน เหมือนกับว่ากำลังชั่งใจและลังเลอยู่ และไซออสบานเองก็ได้ถามออกไปว่า เป็นอะไรไปน่าจะไม่ใช้มันงั้นเหรอ ดูเหมือนถ้านายจะใช้เจ้านั่นแล้วก็ มันก็น่าจะช่วยเสริมพละกำลังความแข็งแกร่งให้กับนายนี่นา ถ้าหากจะใช้มันแล้วก็ใช้ไปเลยสิ ถ้านายใช้มันแล้วมันทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นได้แล้วก็ ฉันเองก็ยินดีที่จะรับคำท้านั่นเอง ก็แล้วกันละนะ และถึงตอนนั้นฉันก็จะขอทุ่มพลังทั้งหมดของฉันที่มีอยู่ เพื่อต่อสู้กับนาย เมื่อได้ยินไซออสบานว่าออกมาเช่นนั้นแล้ว ใบหน้าของเฮลคิวลิสเองก็ได้เปลี่ยนมาเป็นใบหน้า มาเป็นความผิดหวัง พร้อมกันนั้นน้ำตาแห่งความผิดหวังก็ได้เริ่มหลั่งไหลออกมาจากดวงตาของเขา มันเป็นน้ำตาแห่งความผิดหวังที่ผิดหวังในศักดิ์ศรีของตนเอง เขาได้สะทมออกมาว่า บ้าที่สุดเลย ว่าแล้วเขาก็ได้ขว้างคาออสเบกและน้ำตาฟีนิกซ์ทิ้งไป และเขาก็เริ่มตะโกนออกมาพร้อมกับร้องไห้ด้วย หลังจากนั้นก็เดินมุ่งหน้าไปทางตัวของไซออสบาน เขาได้ทิ้งขวดยาคาออสเบกทิ้งไป นับว่าเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย ทันใดนั้นท่าทางและแววตาของไซออสก็ได้เปลี่ยนไป เป็นแววตาที่เพิ่งจะแสดงออกมาเป็นครั้งแรกตั้งแต่ได้เผชิญหน้ากับเฮลคิวลิส และไซออสบานได้พูดออกมาว่า ดูเหมือนในตัวนายก็ยังจะพอมีเกียรติและศักดิ์ศรีของวีรชนหลงเหลืออยู่สินะ นับว่าไม่เลวเลย แต่ว่านะไซออสได้ใช้หมัดซ้ายของตนเองปะทะเข้าไปที่ใบหน้าของเฮลคิวลิสแล้วได้ใช้หมัดขวาตามไปติดๆ และไซออสบานจึงได้พูดออกมาว่า จงพ่ายแพ้ให้กับหมัดเหล่านี้ไปซะ ว่าแล้วหมัดนั้นได้กระทบเข้าไปที่บริเวณหน้าท้อง เสียงของหมัดอันทรงพลังที่โดนเป้าหมายดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณนี้ไปหมด พอได้สิ้นสุดเสียงนั้นเฮลคิวลิสก็ได้หมดสติลงและล้มลงไป ตัวของคีบะก็ยังจำได้ จำคำที่อิเซเคยได้พูดเอาไว้หลังจากที่จบแมตช์การต่อสู้กับไซออสบาน นี่คีบะไซออสเนี่ยเป็นคนที่แปลกดีจังนะ ฉันเคยคิดเรื่องไร้สาระเอาไว้อย่างเช่นว่า จะเข้าประชิดตัวและใช้หมัดเข้าโจมตีซึ่งหน้า และคอยกัดจังหวะหลบหมัดของเขาไปพร้อมๆกับ จะใช้แผนการรับมือกับเขาให้ดีที่สุดซะอีก แต่นี่คือสิ่งที่ฉันได้คิดเอาไว้ แต่พอฉันได้ต่อสู้กับเขาจริงๆแล้วมันก็ทำให้ฉันรู้สึกได้ว่า ตัวเขาน่ะเป็นคนดี มาจากเนื้อแท้ของเขาเลยจริงๆ ระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่ เขาจะทำให้คู่ต่อสู้ของเขาได้รู้สึกอยากจะแลกหมัดกับเขาซึ่งหน้า ดูสักครั้งนามันเป็นการแลกหมัดอย่างลูกผู้ชายแบบเปิดอกไร้ซึ่งกลอุบายใดๆ นั่นคือคำพูดที่อิเซได้เคยพูดเอาไว้หมัดนั้นของไซออสบาน ได้กู้คืนศักดิ์ศรีของคู่ต่อสู้ที่ลงผิดให้กลับมาคืนสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ไซออสบานในสายตาของคีบะในตอนนี้ เขาช่างเป็นคนที่องอาจสง่างามเหลือเกิน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า